วันนี้เดี๋ยวไปไหนกันบ้างครับ
เส้นทางวันนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเรากลับสู่เส้นทางปกติของเราละตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวมะนาวนะครับไปที่สุราษฎร์ธานีนั่นก็คือเขื่อนรัชประภาหรือกุ้ยหลินเมืองไทยแต่วันนี้ก็วิวดีนะคุณรอยฮานวันนี้เรานอนกันเนี่ยทำธุระเราเมื่อวานเนี่ยเราเราจะไปเขาสามร้อยยอดใช่ไหมอุทยานแห่งชาติเราไม่ได้นอนเนื่องจากเรามาไม่ทันแล้วอุทยานปิดวันนี้ก็เลยได้มานอนแต่จะไม่ใช่แบบว่าติดชายหาดเลยแต่มองไปนอกหน้าต่างก็เห็นวิวภูเขานะก็สวยนะ สวยงามมากเลยนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงแล้วเดี๋ยวเราจะคือเราไม่ได้นอนนานนะครับเรานอนแค่พักผ่อนความรักงานนะนอนเอากล้องไปก่อนเลยนะฮะจะเขาเรียกว่ามีอะไรระหว่างทางในวันนี้พี่น้องติดตามรอชมได้เลยครับ เราออกจากที่พักประมาณแปดโมงเช้านะครับวันนี้เราจะพาพี่น้องเข้าไปเที่ยวที่อ่าวมะนาว ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นที่ท่องเที่ยวที่หลายคนไม่ค่อยนึกถึงเวลามาประจวบคีรีขันธ์ ตัวหาดของอ่าวมะนาวนะครับจะอยู่ในค่ายทหารกองบินที่ห้า ก่อนเข้าก็ต้องมีการลงทะเบียนต่างๆที่หน้าทางเข้าก่อนนะครับ เอาละครับหลังจากเดินทางจากที่พักมาเราเข้ามาที่กองบินที่ห้านะครับอ่าวมะนาวก็จะเป็นที่ของกองทัพนะครับผมบรรยากาศความสวยงามเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม พาพี่น้องไปดูนะฮะว่าตอนนี้เราอยู่ที่อ่าวมะนาวแล้วนะครับ อย่างแรกที่ประทับใจนะเนื้อทรายค่อนข้างละเอียดนะแตกต่างจากหาดอื่นนะนี่ฮะบอกเลยนะฮะถ้ามาวันธรรมดาเนี่ยเหมาหาดเลยนะโอ้โหแล้วดูบรรยากาศ สวยมากนะครับหาดส่วนตัวแล้วก็ต้องบอกเลยว่าพาลูกๆหลานๆมาพักได้นะครับผมใช่ไหมคุณลอยฮันแต่ว่าเสียอย่างเดียวนะวันนี้ที่เรามาเนี่ย คืออากาศมันร้อนไปนิดนึงนะครับผม
คุณน้ำซาอยากกินเครื่องดื่มอะไรเย็นๆไหม
อย่าบอกนะ
ใช่เลย
อย่าบอกนะ
ใช่เลย
ลูกค้าเข้า
ลูกค้าเข้าครับ
อะไรฮะเนี่ย
นี่เลยครับ น้ำส้มบ้านไร่
น้ำส้มบ้านไร่ส้มสดกำหนดไม่ได้นะฮะโอ้โหนี่นะฮะเป็นลูกค้าเรานะครับผมเหมาะจริงๆกับบรรยากาศแบบนี้นะฮะร้อนๆแบบริมชายหาดแบบนี้นะครับผมผลิตจากส้มแท้นะไม่ใส่วัตถุกันเสียสโลแกนของเขาเนี่ยคุณรหารนั่นคือว่าส้มสดกำหนดไม่ได้
อ่า สดชื่นกับส้มคั้นสด
สดชื่นกับส้มคั้นสดนะฮะผมไม่ใส่ไม่ปรุงเพิ่มเติมนะครับผมอันนี้ก็หาทานกันได้และที่สำคัญเขาเนี่ยเปิดรับตัวแทนด้วยถ้าพี่น้องอยากจะสร้างอาชีพนะติดต่อได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับผมขออนุญาตชิมนิดหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้าง
น้ำส้มแท้
เราแวะกันที่นี่ไม่นานครับเพราะวันนี้ต้องเดินทางต่ออีกหลายกิโลแต่ก็แนะนำสำหรับพี่น้องที่ต้องการเที่ยวทะเลที่สะอาดคนไม่เยอะมากเหมาะกับครอบครัวอ่าวมะนาวค่อนข้างตอบโจทย์เลยครับ พวกเราวิ่งกลับมาเข้าทางหลักถนนหมายเลขสี่ซึ่งพวกเราก็เริ่มหิวกันแล้วครับ เราเลยเลือกแวะอีกหนึ่งจุดร้านอาหารสำหรับพี่น้องมุสลิมนักเดินทางที่ต้องการอาหารฮาลาลราคาไม่แพงแถมมีที่ละหมาดที่สะอาดสะอ้านด้วยนั่นคือร้านครัวคุณต้น ยังไปไหนล่ะ
ว่าระยะห่างเนี่ยมันต้องประมาณไหนผมก็ขับเลยว่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับคุณยา
ผมเลยไปอ่ะ เลยไปสองกิโล
เกิดอะไรขึ้นฮะ
เลยไปสองโล
โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับหลังจากที่คุณยูเทิร์นกลับมา
แต่ว่ามาอยู่เธอมากิโลกว่า
ยูเทิร์น ยูเทิร์นแล้วมองมองไม่เห็นมองไม่เห็นคุณต้นก็เลย
พี่น้องครับตอนนี้เราอยู่กันที่ครัวคุณต้นแล้วนะฮะก็เป็นจุด ที่เราออกมาจากอ่าวนางนะครับก็จะมาแวะทานอาหารรวมถึงมารีวิวที่ละหมาดให้กับพี่น้องด้วยเพราะว่า จริงๆเราจะไม่ได้ละหมาดที่นี่เพราะยังไม่ได้เวลานะครับเราจะต้องรีบไปเพราะวันนี้เราจะขับ รถกันเนี่ยประมาณ แปดเจ็ด ชั่วโมงได้จุดแรกที่เราจะไปก็คือ
คลองหินดำ
คลองหินดำแกรนด์แคนยอนที่ชุมพรและหลังจากนั้นเราจะเลยจากชุมพรแวะพี่น้องไปดูแล้วจะเข้าไปที่เขื่อนรัชประภานะครับหรือกุ้ยหลินเมืองไทยน่าจะถึงเนี่ยประมาณสักค่ำๆแหละหัวค่ำนะครับไปดูข้างในว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ นะครับพาพี่น้องมาดูห้องละหมาดครัวคุณต้นนะครับผมนี่ใหญ่โตทีเดียวโอ้ยสวยนี่ครับไม่ไม่ธรรมดานะ แยกฝั่งผู้หญิงชัดเจนฝั่งผู้ชายชัดเจนเรามาดูฝั่งผู้ชายก่อนครับอันนี้เป็นที่ละหมาดตรงนี้นะครับ มีชานระเบียงด้วยตกแต่งสไตล์โมร็อกโก นี่เป็นที่ละหมาดของผู้ชายนะครับผม เนื่องจากตรงนี้มันเป็นเวลาประมาณสิบโมงนะยังไม่มีคนมาละหมาดก็เลยขออนุญาตพาพี่น้องไปดูละหมาดผู้หญิงด้วยแต่แยกส่วนมิดชิดมุสลิมะที่มาเนี่ยละหมาดได้สบายแน่นอนนี่มีตะละกงให้อย่างดีนะสะอาดนะครับผมก็มาแวะแวะละหมาดกันตรงนี้ได้นะครับผม หลังจากอิ่มท้องพร้อมแอบงีบกันเล็กน้อยที่ครัวคุณต้นเราเดินทางต่อไปยังสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรที่หลายคนน่าจะไม่รู้จักนะครับมีฉายาของที่นี่คือแกรนด์แคนยอนของชุมพรหรือชื่อเรียกจริงๆคือคลองหินดำ วิ่งกันอยู่ประมาณสามชั่วโมงใกล้ๆจะถึงจุดหมายนะครับเราเจอเด็กๆในพื้นที่ที่เห็นเราถ่ายรายการก็ให้ความสนใจและร่วมเดินทางพาเราไปยังจุดท่องเที่ยวที่ จี พี เอส ไม่สามารถบอกเราได้ นะตอนนี้ออกมาจากครัวคุณต้นนะวิ่งมาประมาณสามชั่วโมงเรียกว่าคลองหินดำแกรนด์แคนยอนนะนี่ดูจากข้างบนก็จะเป็นแบบนี้โอ้เดี๋ยวเข้ามาข้างล่างก็ สวยงามนะฮะนี่ให้ดูบรรยากาศเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะหุ่นดีนะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเข่าเข่าอะไรเนี่ยแข็งแรงหมดก็เลยขออนุญาตลงแบบ <laughs> ลงแบบคนปกติไม่ลงนะฮะ ถอยหลังลงนิดนึงนะ หลังจากนั่งดูธรรมชาติที่สวยงามที่อัลเลาะห์ได้สร้างขึ้นนะครับ ก็ได้แต่แปลกใจว่าที่ประเทศไทยมีสถานที่แบบนี้ด้วยหรือ หากพี่น้องมีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็แนะนำให้แวะเข้ามาดูได้ เราเดินทางกันต่อจุดหมายในคืนนี้ของเราคือเขื่อนรัชประภาหรือเขื่อนเชี่ยวหลานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ความตั้งใจของเราตอนแรกนะครับ คือเดินทางไปยังที่พักและทานอาหารที่นั่นเลย แต่ระหว่างขับไปบนถนนก็เจอร้านอาหารบางนัด ทุกคนตัดสินใจอย่างตรงกันว่าเราจะแวะทานอาหารกันก่อน ประจวบกับใกล้ได้เวลาละหมาดพอดี ปรากฏว่าใจตรงกันทั้งหมดนะ ก็คือกินก่อน กินแล้วเดี๋ยวขับไปต่อเขื่อนเชี่ยวหลาน หรือเขื่อนราชประภานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องกินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ หลังจากแวะพักทานอาหารและละหมาดกันแล้วเนี่ยเราก็มุ่งหน้ากันต่อไปยังเขื่อนรัชประภา ต้องบอกเลยว่าเป็นประสบการณ์การขับมอเตอร์ไซค์ที่ทั้งพิเศษและค่อนข้างน่ากลัวครับ ตอนนี้ต้องบอกพี่น้องเลยนะว่าต้องมีการถ่ายด่วนนะครับผมเพราะเราวิ่งเข้ามาเนี่ยเป็นเส้นตาม จี พี เอส มาเนี่ย เราจะไปเขื่อนเชี่ยวหลานเป็นป่า ป่าคือป่าไม่ไม่ได้ถ่ายมาให้พี่น้องดูเพราะว่าไม่ไม่มีแสงเลยถ่ายมาก็ไม่เห็นอะไร มืดทั้งสองข้างทางทั้งหมดอะข้างนั้นเป็นป่าและเงียบ น่ากลัวจริงพอดีต้องมาจอดเติมน้ำมันแล้วเพราะไม่รู้ว่าเหลือประมาณเนี่ยหกสิบโล บ้านเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นครับครับตอนนี้ถึงแล้วเขื่อนรัชประภานะหรือที่เราเรียกกันว่าเขื่อนเชี่ยวหลานตอนนี้อยู่ข้างหน้าเขื่อนก็เป็นร้านมุสลิมที่เขามีห้องนอนอยู่ตรงนี้นะครับผมคืนละเจ็ดร้อยบาทนะครับไปดูว่าเจ็ดร้อยบาทเนี่ยนอนได้เขาบอกนอนได้สามคนนะเมื่อกี้ก็ไปคุยกับหมาเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของที่นี่นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้คงได้ดูกันแต่วันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนว่าเอ่อห้องเป็นยังไงอาจจะไม่ได้รีวิวเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวต่อให้แต่ว่าให้ให้ดูก่อนนะฮะห้องก็เจ็ดร้อยบาทนะก็ตามราคานะพี่น้องในในพื้นที่ที่ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศไทยเขื่อนราชประภาเจ็ดร้อยบาทนี่เรานอนอยู่บนบกนะคือเข้าเขื่อนมาปุ๊บเลี้ยวขวาเข้ามาปุ๊บเลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาประมาณสอง สองร้อยเมตรอะจะอยู่ขวามือนะครับผมก็มีครัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรีวิวครัวให้ด้วยมาดูในห้องเจ็ดร้อยบาทเป็นแอร์นะครับทำเป็นเล่นไปเนี่ยกำแพงสีเขียวข้อดีคือกำแพงสีเขียวเนี่ยเราเป็น green screen นะเราสามารถเปลี่ยนฉากหลังได้อ่าดูนะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นฉากฉากอะไรดีอ่ะสมมติเราอยากจะไปไหนได้หมดเลยอยู่อียิปต์ อยู่ฝรั่งเศส
ลำบาก ลำบากคนตัดอีกแล้ว
ลำบากคนตัด ไปอยู่อวกาศ ได้หมดนะฮะเดี๋ยววันนี้ขอนอนก่อนเพราะว่าเหนื่อยมากขับเอาง่ายๆว่าขับอยู่ในป่าเส้นทางแบบข้างเป็นป่าไม่มีผู้คนไม่เจอผู้คนเลยประมาณเกือบสองชั่วโมงอะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันครับ และนี่คือการเดินทางของเราใน อี พี ที่สองที่ต้องบอกเลยว่าได้ทั้งประสบการณ์บนเส้นทางใหม่ๆรวมทั้งได้พบกับความงดงามของสถานที่ต่างๆที่เหมือนเป็นเครื่องยืนยันถึงความยิ่งใหญ่ของผู้สรรสร้าง ในตอนต่อไปเราจะพาพี่น้องไปพบกับที่ไหนเตรียมเครื่องยนต์ให้พร้อมแล้วขับไปบนเส้นทางกับเราครับ White Rider
กุ้ยหลินเมืองไทยเกาะสามเกลอครับผม
ถึงแล้วครับจังหวัดนครราชสีมาราชสีมา สนับสนุนการเดินทางโดยน้ำส้มบ้านไร่ส้มสดกำหนดไม่ได้ ผลิตภัณฑ์เนื้อจากแอนดาฟาร์ม อิตาขอเป็นส่วนหนึ่งในทุกๆจังหวะความดี